กำลังทดสอบให้นะครับว่าเป็นไง เพราะว่าเป็น เพิ่งเห็นนะครับ มันเป็นอย่างนี้เทคโนโลยีนะครับเทคโนโลยี เนี่ยทำให้เราบินง่ายขึ้นนะครับ ง่ายขึ้นหมายถึงสมรรถนะเขาดีขึ้นนะฮะ แต่ อย่างเช่นการพิษก็จะน้อยลงนะฮะหรือการ collapse อะไรต่างๆเนี่ย มันก็จะเปิดง่ายขึ้นแต่ ไม่ได้หมายความว่าพอเทคโนโลยีมันดีขึ้นแล้วนักบินจะขาดการฝึกไม่ใช่นะครับไม่ใช่เลยนะอันนี้ มันทำให้เราง่ายขึ้นเท่านั้นเองเพราะนั้นเราก็ต้องฝึก ให้มันอยู่หมัดนะแต่มันง่ายนะครับมันง่าย แต่ไม่ใช่ไม่ฝึกนะครับ หลายท่านเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าเทคโนโลยีง่ายแล้วก็ ภูมิอกภูมิใจกับร่มหรืออะไรเงี้ยขาดการฝึกหรือควบคุมร่มอันนี้ไม่ถูกต้องนะ ทุกร่มทุกตัวในโลกใบนี้เป็นผ้า ยังไงก็ยุบได้ทุกส่วนนะครับซ้ายขวาหน้าหลังเป็นไปได้หมดนะครับยุบตัวได้หมด เพราะฉะนั้นนักบินมีหน้าที่แก้นะฮะแก้แล้วก็จัดการมัน นะครับ ยังมีความจำเป็นเท่าเดิมนะครับ หรือจะต้องเข้าตามการฝึกตามชั้นด้วยนะครับตามชั้นคลาสต่างๆ เพราะว่าการบินเนี่ยมันมีด้วยประกอบด้วยทักษะอยู่3ตัวนะครับ3กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือทักษะหลัก ก็คือทักษะที่จำเป็นในการบินนะฮะ ตัวที่2คือทักษะย่อยหรือทักษะรองเนี่ยมันทำให้การบินทำงานได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับ และตัวที่3ก็คือกลุ่มทักษะ แก้ไขข้อขัดข้องนะอย่างเช่นร่มปีกพับอะไรอย่างเงี้ยจะต้องจัดการยังไง ถ้าเรารู้เราฝึกเป็นเราก็ปลอดภัยนะ แต่ถ้าเราไม่เป็นอันนี้คือปัญหา นี่ด้วยเหตุผลเนี่ยทำไมถึงต้องเข้าโรงเรียนนะครับ โรงเรียนเนี่ยได้บรรจุทุกทักษะไว้แล้วนะครับให้นักเรียนแก้ไขด้วยตัวของนักเรียนเองนะ หลังจากจบฝึกการฝึกแล้วก็จะมี สมรรถนะในการบินสูงนะครับ ตึงตึงตึงนิดนึงค้างเนี่ยตึงค้างคอยตึงก่อนเนี่ยตึงค้างคอยคอยตึงค้างคอยเดี๋ยวดูมันยกป่ะ ไม่ยุบไม่ยุบโอเคเอาไปใหม่เนี่ยเดี๋ยวตึงตึงแบบให้มันอยู่เฉยๆดูที่มันจะยก ไม่ต้องให้มันวิ่งอ่ะ
มันเหมือน ยิ่งยกเอ้ยยิ่งยกมือมันยิ่งยก
จริงป่ะอ้าวจริงป่ะเนี่ยเอากลายมาเป็นไอ้ angle attack เขาเปิดไปให้แล้วนะครับหมายถึงว่าถ้ายกมือมันก็สามารถไต่อากาศได้เลย ถ้าเป็นเรือร่มสมัยก่อนนั้นจะต้อง ดึงปีก
เดี๋ยวไปดู
ให้เปลี่ยน angle attack ไม่ให้มันเผยเยอะขึ้นอย่างเงี้ยนะครับมันถึงจะเกิดการยก เดี๋ยวให้ครูทดสอบก่อนนะตึงค้างคอย
ต้องข้างบน
ลองดูที่
ยิ่งยกมือมันยิ่ง
ยิ่งไปใช่ป่ะอ๋อแสดงว่าเขายกด้วยอัตราการเร็วอ่ะความเร็วอ่ะด้วยความเร็วด้วยอัตราของอากาศที่ผ่านร่มครับตอนนี้มันก็เป็นตามไอ้นี้อยู่แล้วตามทฤษฎีอยู่แล้ว อาจจะใช้วิธีการ เปิดปิด angle of attack ก็คือตัวเปิดชายร่มเนี่ยให้มันเป็นแบบเนี้ย ขึ้นขึ้นลงขึ้นลงอย่างเงี้ยอาจจะช่วยในการยกเดี๋ยวดูก่อนนะว่าอาการนี้เป็นไง เพราะร่มแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะครับ เราต้องศึกษาให้มันชัดเจนนะ ว่าตรงไหนทำได้ตรงไหนทำไม่ได้ด้วย
ยกมือมันกลายเป็นยกขึ้นอ่ะเนี่ยยกมือมันลอยเลย
เออว่ะ มันอะไรวะเนี่ย
ยกมือ มันกลายเป็นไอ้นั่นเลย